ผู้น้อยเชื่อว่าพวกเราทุกคนก็หวังว่าจะมีบุญกุศล อย่างน้อยก็ไม่อยากจะตกนรกแล้ว จึงได้มาบำเพ็ญธรรม แม้จะเดินอยู่บนหนทางที่ได้ชื่อว่าเป็นทางที่ลัดแล้วก็สั้นที่สุด บำเพ็ญง่ายที่สุดในการฟื้นฟูโฉมหน้าเดิมแท้ ถึงกระนั้นก็ตาม ด้วยความที่ไม่รู้ หรือว่าไม่เจตนา ก็ได้กระทำความผิดบาปเป็นผลให้เมื่อเสียชีวิตไปแล้ว ไม่ได้กลับคืนไปเบื้องบน แต่กลับต้องลงสู่นรกภูมิ ซึ่งคลิปนี้ผู้น้อยก็จะได้น้อมนำเรื่องราวความผิดบาปของนักบรรยายท่านหนึ่งที่ชื่อว่าหวังเจียงซือ มาร่วมศึกษากับทุกท่าน จากหนังสือสภาพความเป็นจริงของสามโลก บุญกุศลใดๆที่เกิดขึ้น ผู้น้อยก็ขอร่วมอุทิศบุญกุศลให้กับดวงวิญญาณของหวังเจียงซือด้วยนะคะ ผู้น้อยขอนำทุกท่านไปที่ตำหนักของท่านพญายม ซึ่งขณะนี้พญายมกำลังสั่งให้เจ้าหน้าที่นำตัวเจียงซือหวังมาที่หน้าบัลลังก์เพื่อพิจารณาคดี เมื่อวิญญาณของหวังเจียงซือมาที่เบื้องหน้าของท่านพญายมแล้ว ท่านพญายมก็ได้บอกให้เจ้าหน้าที่แก้เครื่องพันธนาการออก แล้วท่านพญายมก็สั่งให้หวังเจียงซือคุกเข่าลง แล้วให้บอกมาว่ามีชื่อแซ่ว่าอะไรบ้านอยู่ที่ไหน ประกอบอาชีพอะไรเมื่อยังมีชีวิตอยู่ และกำชับให้พูดออกมาอย่างละเอียด จากนั้นท่านพญายมก็ถามรู้ไหมว่าทำไมถึงต้องมายังนรกขุมที่หนึ่งนี้ หวังเจียงซือก็ตอบว่าข้าพเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม เพราะว่าตอนที่ยังมีชีวิต ข้าพเจ้าก็ได้รับวิถีธรรมได้กินเจ แล้วก็ยังเป็นเจียงซืออาจารย์บรรยายธรรมด้วย แถมได้ฟังมาว่าใครก็ตามที่รับวิถีธรรมแล้วก็จะได้ไปที่สวรรค์ เขาเองก็ไม่รู้ว่าพอตายแล้วทำไมถึงไม่ได้ไปสวรรค์ แต่กลับต้องมายังที่นรกภูมิแห่งนี้แทน หรือว่าคำกล่าวในวงการธรรมว่าลงทะเบียนในบัญชีสวรรค์ถอนชื่อออกจากทะเบียนนรกจะเป็นคำที่ไม่จริง พญายมก็พูดขึ้นมาว่าวิญญาณบาปเจ้าช่างบังอาจนัก ตัวเองกระทำผิดบาปยังไม่รู้จักยอมรับ กลับพูดว่าถอนชื่อออกจากทะเบียนนรกเป็นเรื่องไม่จริง เจ้าสมควรรับโทษแบบไหนรู้หรือไม่ แล้วท่านพญายมก็ได้ให้โอกาสหวังเจียงซือพูดออกมาอย่างละเอียดทุกประการว่าได้ทำผิดบาปอะไรบ้าง แต่ปรากฏว่าหวังเจียงซือก็บอกว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำความผิดบาปใดๆเลย ท่านพญายมก็พูดว่า ทำไมบังอาจนัก พูดแต่เรื่องบุญเรื่องกุศลออกมา แต่ว่าเรื่องที่ไม่ดีไม่งามกลับปิดบังแถมยังยึดติดกับความดีงามนั้นๆ ไม่รู้ที่จะสำนึกเสียใจสำนึกแก้ไข บาปก็เลยเพิ่มทวีอีกเท่าตัว เมื่อหวังเจียงซือไม่ยอมรับว่าได้ทำความผิดบาปอะไร พญายมก็เลยบอกว่าข้าก็จะพูดให้เจ้าฟังก็แล้วกัน ข้อหนึ่ง เจ้าดูถูกดูแคลนนักธรรมอาวุโส อวดตนเองว่าฉลาด พูดถึงความถูกความผิดของนักธรรมอาวุโส จึงทำให้ผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลายไม่เห็นความสำคัญของพระองค์การสวรรค์ แล้วก็จึงถดถอยจากธรรมไป วิญญาณบาปก็แย้งว่า ในเมื่อนักธรรมอาวุโสมีความผิดพลาด ข้าพเจ้าก็พูดถึงความไม่ถูกต้องของนักธรรมอาวุโส ซึ่งเป็นเรื่องจริงทั้งสิ้น ที่ทำไปก็เพื่อให้งานธรรมกิจดำเนินไปด้วยดี ซึ่งจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงแก้ไข ดังนั้นจึงต้องพูดความผิดพลาดไม่ถูกต้องของนักธรรมอาวุโส ท่านพญายมท่านก็จึงอธิบายชี้แจงว่า เป็นเพราะว่านักธรรมอาวุโสดำเนินงานธรรมกิจ จึงยากที่จะไม่เกิดความผิดพลาด เจ้าควรที่จะบอกกล่าวชี้แนะนักธรรมอาวุโสอย่างสองต่อสอง เพราะว่าการเปิดเผยให้ผู้อื่นได้รู้ด้วย เป็นการผิดต่อจุดประสงค์ของพระองค์การสวรรค์ เจ้ากลับให้ร้ายต่อธรรม จึงมีความผิดบาป ต่อไปความผิดบาปข้อที่สอง อยู่ในวงการธรรมก็ยังแบ่งพรรคแบ่งพวก ทำให้ช่องว่างยิ่งห่างกัน ทำให้ผู้บำเพ็ญธรรมทั้งหลาย สูญเสียความเชื่อมั่นในการบำเพ็ญธรรม แล้วก็เกิดความเบื่อหน่ายเกียจคร้าน หวังเจียงซือก็ตอบว่า เป็นเพราะต้องการให้เกิดความสามัคคี เนื่องด้วยความสามัคคีคือพลัง จะเรียกว่าข้าแบ่งพรรคแบ่งพวกได้อย่างไร ท่านพญายมก็เมตตาชี้แจงว่า จะพูดถึงเรื่องถูกผิดนินทาว่าร้ายก่อน แล้วจึงชักนำดึงดูดผู้ที่เห็นด้วย มีความผิดต่อจุดประสงค์ ดังนั้นจึงมีผิดบาป ต่อไปความผิดข้อที่สาม พูดบิดเบือนเฉไฉหลักธรรม ดูถูกดูแคลนพระองค์การสวรรค์ ทำให้จิตใจของผู้บำเพ็ญทั้งหลายหวั่นไหวสั่นคลอน หวังเจียงซือก็พูดว่าพูดบิดเบือนหลักธรรม ดูถูกดูแคลนนักธรรมอาวุโส เป็นเพราะว่านักธรรมอาวุโสบรรยายหลักธรรมผิดพลาด จึงต้องชี้แจงให้ถูกต้อง ท่านพญายมก็ได้เมตตาชี้แจงว่า การที่จะชี้แจงนักธรรมอาวุโสนั้น ย่อมเป็นสิ่งที่ดีแน่ แต่การชี้แจงแก่นักธรรมอาวุโสของเจ้านั้น เต็มไปด้วยความดูถูกดูแคลน แล้วก็ความลบหลู่หยามเหยียด ดังนั้นจึงมีผิดบาป ต่อไปความผิดบาปข้อสี่นะคะ มีความคลางแคลงสงสัยในเรื่องการสละทรัพย์เป็นทานของตนไม่หยุดหย่อน ทำให้จิตใจของผู้บำเพ็ญทั้งหลายหวั่นไหวสั่นคลอน ส่งผลกระทบต่อการสละทรัพย์เป็นทานของผู้บำเพ็ญอื่นๆ หวังเจียงซือก็ตอบว่ามีความคลางแคลงสงสัยต่อเรื่องสละทรัพย์เป็นทานอย่างไม่หยุดหย่อน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริง แล้วจะมีผิดบาปได้อย่างไร ท่านพญายมก็เมตตาว่า ยุคสามปลายกัปอาศัยทรัพย์เพื่อทดสอบธรรม ความคลางแคลงสงสัยของเจ้าเต็มไปด้วยความมุ่งทำลาย ดังนั้นจึงมีความผิดบาป ต่อไปความผิดบาปข้อที่ห้า พูดว่าผู้ที่ได้รับพระโองการสวรรค์เป็นเตี่ยนฉวนซือนั้นไม่มีคุณสมบัติพอ ทำให้จิตใจของผู้บำเพ็ญทั้งหลายหวั่นไหวสั่นคลอน หวังเจียงซือก็ตอบว่าที่พูดว่าผู้ได้รับพระโองการสวรรค์ไม่มีคุณสมบัติพอนั้น ก็เป็นเพราะว่าผู้ได้รับพระโองการสวรรค์คนนั้นมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วน เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจริง หรือว่าท่านเองก็ไม่รู้ล่ะ ท่านพระยายมก็เมตตาว่า ถึงแม้จะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติไม่เพียงพอ นั่นเป็นเพราะผู้ทำการยกระดับพิจารณาไม่รอบคอบพอ ผู้ทำการยกระดับจึงต้องแบกรับผิดบาปด้วยตัวเอง การที่เจ้าชี้แจงอย่างเปิดเผย จึงเป็นการทำลายมหาธรรม ดังนั้นจึงมีความผิดบาป ต่อไปความผิดข้อที่หก ไม่เผยแพร่หลักสัจธรรม แต่กลับโพลธนาความผิดพลาดบกพร่องของนักธรรมอาวุโส ทำให้จิตใจของผู้บำเพ็ญทั้งหลายหวั่นไหวสั่นคลอน ตรงนี้หวังเจียงซือก็ตอบว่า เผยแพร่กระจายความผิดพลาดของนักธรรมอาวุโส นี่ก็เป็นเรื่องจริง ข้าไม่ได้พูดจาเพิ่มเติมเสริมแต่งความถูกความผิดเหล่านั้นเลย พญายมท่านก็เมตตาว่า ถึงแม้จะเป็นเรื่องจริง แต่เจ้าก็ไม่สมควรพูดชี้แจงอย่างเปิดเผย เพราะจะทำให้จิตใจของผู้บำเพ็ญอื่นๆ หวั่นไหวสั่นคลอน ควรที่จะพูดชี้แจงเป็นการส่วนตัว เพื่อหวังให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไข แต่เจ้ากลับพูดชี้แจงอย่างเห็นแก่ตัว จึงมีผิดบาป ต่อไปความผิดบาปข้อที่เจ็ด ไม่เห็นผู้อื่นอยู่ในสายตา ไม่ดูแลปกป้องนักธรรมอาวุโส แต่กลับถากถางหัวเราะเยาะเย้ยนักธรรมอาวุโสแทน คอยหาโอกาสฉีกหน้านักธรรมอาวุโส ทำให้นักธรรมอาวุโสต้องอับอายขายหน้า แล้วยังหลงคิดว่าหลักสัจธรรมที่ตนเองยิ่งโต้แย้งก็ยิ่งกระจ่างชัด ความผิดบาปข้อแปด หาพรรคหาพวกเพื่อต่อต้านนักธรรมอาวุโส ทำลายความสมัครสมานสามัคคีของผู้บำเพ็ญ ความผิดบาปข้อที่เก้า ทำลายหนังสือธรรมะของตำหนักทรงศาลเจ้าทั่วไป ซึ่งเป็นหนังสือที่ช่วยเสริมแก่วงการธรรม ผิดต่อเจตนาของเบื้องบน และความผิดบาปข้อที่สิบ การดำเนินชีวิตอยู่ในสังคม เกิดมีเรื่องถูกผิดนินทาว่าร้ายมากมาย ที่กล่าวมานี้เป็นความผิดบาปสิบข้อใหญ่ เจ้าจะแก้ตัวว่าอย่างไร หวังเจียงซือก็ได้แก้ตัวในข้อที่เจ็ด แปด เก้า สิบว่า ที่ข้าพเจ้าทำไปก็เพื่อวงการธรรม จึงหวังว่าท่านจะนิรโทษผ่อนผันให้ด้วย ท่านพญายมก็เมตตาว่า การพูดแก้ตัวของเจ้านั้นเก่งเหลือเกิน ที่เจ้าต้องลงมายังนรกขุมนี้ ก็เป็นเพราะว่าเจ้าฉลาดเกินไปนั่นเอง สาเหตุที่ใหญ่ที่สุดก็คือ เจ้าไม่มีใจธรรม ได้แต่มองหาข้อบกพร่องในวงการธรรม จึงมีผิดบาป หากเจ้าใช้ใจธรรม ทำเพื่อวงการธรรมจริงๆ ก็จะต้องอาศัยปัญญาอันสมบูรณ์กลมกลืน มาแก้ไขข้อบกพร่องของวงการธรรม ถ้าทำได้อย่างนี้ เจ้าไม่เพียงแต่ไม่ผิดบาป แต่ยังจะมีบุญกุศลใหญ่ด้วยซ้ำ จากนั้นท่านพญายมก็ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่นำตัววิญญาณของหวังเจียงซือไปที่กระจกส่องกรรม เพื่อให้หวังเจียงซือได้เห็นถึงการกระทำและจิตใจของตนเอง จากเรื่องราวของหวังเจียงซือนะคะ ก็เป็นคติเตือนใจพวกเราผู้บำเพ็ญทุกคนเลยนะคะว่า สิ่งที่เรากระทำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นน่ะ ทุกอย่างไม่อาจปิดบังอำพรางได้เลย แม้แต่สิ่งที่คิดอยู่ในใจ แม้ว่าต่อหน้าอาจจะเป็นการกระทำที่เหมือนจุดประสงค์ดี แต่จริงๆแล้วถ้าเกิดการกระทำของเรานั้นทำให้อาวุโสเสียหายหรือว่าวงการธรรมเสียหาย ทำให้ญาติธรรมถดถอยหรือว่ารู้สึกไม่มั่นใจต่อธรรมะ ความผิดบาปตรงนี้เราก็จะต้องแบกรับด้วยตัวเอง ไม่มีผิดเพี้ยน ไม่มีลำเอียง เพราะฉะนั้นในการบำเพ็ญจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญมาก จิตใจที่ไม่ดีงามแล้วก็เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เที่ยงตรง หากไม่รีบแก้ไขปรับปรุงหนทางสู่พระนิพพานที่ได้เปิดให้เมื่อวันที่เราคุกเข่ารับธรรมะต่อหน้าพระแท่นพระองค์ธรรมมารดากลับถูกตัดขาดด้วยการกระทำของตัวเราเอง ท่านพญายมก็ได้เมตตาเตือนว่าผู้บำเพ็ญทั้งหลายจะต้องรอบคอบระระมัดระวังให้ดี ผู้ที่มีความผิดพลาดเล็กน้อยนั้นจะถูกตัดหนทางไปพระนิพพาน และต้องไปยังพุทธาลัยแทน ต้องไปต่อแถวเพื่อรับป้ายรอตัดสินคดีความ ผู้ที่จับได้ป้ายดำก็อาจจะต้องถูกย้ายมายังนรกภูมิ อันนี้ก็ไม่แน่นัก ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับฟัง Golden Sunshine สวัสดีค่ะ